สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงรูปเหมือนนะครับ หลังเสือนะครับ รุ่นสองนะครับ ของหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับก็เป็นหลังเสือเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ด้านหน้าก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับ ก็เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับ ปลุกเสกใหญ่นะครับ พิธีอ่าเป็นพิธีใหญ่นะครับสำหรับ อ่าพระผงรุ่นนี้นะครับ พิธีใหญ่นะครับเก้าตะวันหนึ่งจันทานะครับ อ่าเสกนานเก้าวันนะครับสำหรับ อ่าพระผงรูปเหมือนรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสองนะครับผม อ่าเสกโดยนะครับเสกโดยสิบเกจินะครับผม อ่าสำหรับ เกจิดังเลยนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับสำหรับพระผงรูปเหมือนรุ่นนี้นะครับ ก็ปลุกเสกนานเก้าวันตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับสำหรับอยู่ในบนมือผมก็ เป็นพระผงของหลวงปู่แย้มนะครับที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับเป็นพิธีใหญ่นะฮะ ก็จะมีสิบเกจินะครับก็จะมีหลวงปู่เก๋นะฮะ หลวงพ่อเพียรหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับแล้วก็หลวงพ่อเอียด อ่าแล้วก็หลวงพ่ออวยพรหลวงพ่อสุวรรณนะครับ อ่าหลวงพ่อเชิดนะครับวัดสุทัศน์นะครับผมแล้วก็มี ท้ายเลยคือหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม แล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับสวยงามเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ลองลงกล้องมาให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมนะฮะ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ ชัดๆเลยนะครับ นี่รายละเอียดก็คมชัดมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะกระเทาะไปนะครับตรงนี้นะครับคำว่าหลวงนะฮะหอยหีบกับรอเรือกระเทาะไปนะครับผมผมก็เหลือคำว่า นี่ฮะ วอแหวนกับงองูนะฮะ ก็หลวงปู่แย้มนะครับ ก็เป็นเนื้อพุทธคุณนะครับมวลสารแน่นๆเลยนะฮะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ผมเอียงให้หน่อยนึงนะครับ สวยงามเลยนะครับเนื้อหามวลสารนะฮะ เป็นพระที่น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับ พระพิมพ์นี้นะครับ ดูขอบนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะ นี่หน่อยฮะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ พระผ่านการเวลามาสิบปีนะฮะก็ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ พระสร้างปี ห้าสาม นะครับ เห็นไหมฮะผ่านการเวลามาสิบปีก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ สวยงาม ไงฮะ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่ะ เรามาชมดูด้านหลังครับ นี่ที่บอกว่าหลังเสือก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ นี่คือคำว่าหลังเสือนะครับ ก็จะเป็นเสือของหลวงปู่แย้มนะฮะ เสือนะครับ ก็เป็น วัตถุมงคล ที่ โด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับเสือของหลวงปู่แย้มนะฮะ วัดตะเคียนนะครับ ตรงนี้เขียนเป็นวัดตะเคียนนะครับ เห็นไหมครับ นี่วัดตะเคียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสือนะฮะ อักขระนะครับ สวยงามครับ น่าใช้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่านี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นยันนะฮะ เป็นยันนะครับ ก็มีตัวย่อนะครับ เป็นยอยักษ์นะครับ เห็นไหมครับ ก็ย่อคำมาจากคำว่าแย้มนะครับ ปู่แย้มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเลขสองไทยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เอียงๆนิดนึงนะ เห็นไหมฮะ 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 ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอเคนะครับ ต้องมีอย่างนี้นะครับ รับรองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอเคครับ ถ้าพี่ๆน้องๆฟรีท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ฝากนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆฟรีทุกท่านได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม